มาดูควันหลงฮาโลวีนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยคนบันเทิงเขาก็จัดหนักจัดเต็มไม่ปล่อยให้เราได้เหงาเลยนะคะเอาไปดูคนแรกดีกว่าคุณผู้ชมบอกเลยนะว่า คู่เนี้ยเขาฟินเวอร์เลยค่ะณเดชน์ญาญ่าเป็นไงหน่อยดูซิโอ้โห
โอ้นี่นะมาช้าแต่มาชัวร์เด้อ
น่ารักมากเลยใช่เลยมาช้าแต่มาชัวร์มาแล้วจ้าณเดชน์ญาญ่านะคะก็ปล่อยภาพฮาโลวีนออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกัน
เป็นเอลฟ์ อ๋อ ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าแม้ หลังจากให้คู่เพื่อนซี้อย่างหมากคิมนะ ปล่อยเซตแฟชั่นฮาโลวีนสองคนนั้นเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าไฮโซไฮโซ
Addams Family เป็นฝรั่งยุโรป
เออเป็นแบบ Addams Family มาแบบห้รูหราอะไรอย่างเงี้ยทางด้านณเดชน์กับญาญ่าล่ะก็มาแบบน่ารักน่าเอ็นดู
โอ ค่ะ
ไปดูซินี่ญาญ่าเนี่ยเขาแปลงโฉมมาเป็นเอลฟ์ทูตสวรรค์สุดแสนน่ารักเออ
อืม โอ้
ดูยังไงก็น่ารักนะจ๊ะดู
ค่ะ
costume ซะก่อนตรงหูอะตรงหูอะนะเออน่ารักดีนะคะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญพี่ณเดชน์ล่ะคะนี่เขาบอกว่าพี่ณเดชน์ปีนี้มาแนวแบบว่าเจ้าป่าทาซานเออ่
นี
อ๋อ
ทำไมปากแดงจังอะ
อวด <laughs>
แดงกว่าญาญ่าอีกอะ
เออ อันนี้ก็ฝากถามหน่อยได้ไหม
เออ
สงสัยเหมือนกันเห็นรูปที เอ้าทำไมต้องทาปากแดงขนาดนั้น
หรือว่าทาซานไปกินลาบเลือดมาเธอ
อ๋อฮาโลวีนไง
เป็นคนอีสานนะแม่เออ
อาก็นิดหนึ่ง
อันนี้หยอก
จ้าอ่ะคุณบอกเลยว่าอวดกล้ามเบาๆแบบเนี้ยอุ้ยถูกใจแฟนคลับคุณผู้ชม นี่สาวคิมเบอรี่นะเขาเข้ามาแซวด้วยนะ เขาบอกว่าเขาแซวแบบนี้
ค่ะ เนี่ย
ยอมคนนี้คุกิมิยะจริงๆ
อ๋อ
keep character ไม่มีหลุดเลยนะพ่อฤาษีโอ้ยโทษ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 
ทาซาน
พ่อ ทาซานทาซาน
พ่อฤาษีเห
อ๋อ
เขาบอกแบบ
รอเออ
เออ
นี้เออนะคะ
เขาแซวกันเนาะ
อ่ะงานนี้สาวยาย่าเนี่ยถึงเข้ามาคอมเมนต์ต่อเหมือนกันนะคะบอกว่าโอ๊ยฉันปวดหัวคุณเขามากเลยเออแล้วก็มีอีโมจินะคะหน้าหัวเราะแบบนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวนะของแก๊งเพื่อนซี้เหล่าซุปตาวันฮาโลวีนค่ะก็ห่างหายจากการเจอ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
กันมานานเนาะ
ใช
ใช่
แล้วก็มาเจ่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
เรื่องเล่นเนี่ยทุกคนจริงจังกันหมดเลย
เออ ใช่นะคะ
ใช่
เห็นบอกว่าที่จริงอะแขกรับเชิญในงานนี้ต้องมีคุณแอนทองประสมด้วย
ค่ะ ใช่พอดีพี่แอนไม่ได้ไปเพราะเมื่อวานเป็นวันเกิดก็ไปกับพี่เอพอดีนะคะไม่งั้นจะได้เห็นพี่แอนทองผสมแต่งเป็นผีเหมือนกัน
อืม ค่ะ เออน่าจะได้ไม่เป็นไรพี่
อ่ะ
ปีหน้า
ใช่